ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ โรงพยาบาลอุดรธานีจัดอบรมให้ความรู้แก่ประชาชน ในเรื่องรู้ทันภัยร้ายห่างไกลโรคตับครั้งที่ 4 นายแพทย์มนัส กนกศิลป์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุดรธานีเป็นประธานเปิดโครงการประชุมรู้ทันภัยร้ายห่างไกลโรคตับครั้งที่ 4 ซึ่งจัดโดยชมรมรักตับ โดยกิจกรรมรู้ทันภัยร้ายห่างไกลโรคตับในโรงพยาบาลเครือข่ายชมรมรักตับจำนวน 13 แห่งจัดขึ้น เพื่อให้ความรู้เรื่องตับทั่วไป การตรวจหาโรคตับอักเสบ ตลอดจนการรักษา สร้างเครือข่ายผู้ป่วยโรคตับ เพื่อป้องกันการรักษาสำหรับกลุ่มเป้าหมาย โดยมีกิจกรรมประกอบด้วยการบรรยายทางวิชาการ การแพทย์โดยผู้เชี่ยวชาญและทีมผู้ดูแลโรคตับ นิทรรศการความรู้สุขภาพอนามัย ด้านการให้ความรู้เกี่ยวกับยาและสมุนไพร โดยเภสัชกร การตรวจสุขภาพ ชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูง วัดความดันโลหิต การเจาะเลือด ตรวจไวรัสชนิด B และ C การตรวจการทำงานของตับ โดยในพื้นที่ภาคอีสานจะเน้นย้ำเรื่องของมะเร็งท่อน้ำดี ซึ่งอุปนิสัยของคนอีสานมักจะรับประทานปลาน้ำจืดสุกๆดิบๆ ทำให้เกิดโรคพยาธิใบไม้ในตับนำไปสู่การเป็นมะเร็งตับในที่สุด เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ใหม่ฮอดอุดรเบิงออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน